สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC IN LOVE Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC IN Love ด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว คิมแม่สิออก
มาคุณยายจะพาสวดมนต์ไหว้พระตื่นขึ้นมาแล้วตื่นเช้ามาทำยังไง เอานั่งลงนั่งลง เออนั่งลงนั่งลงก่อนหนูนั่งลงก่อนพี่พลอยนั่งลงก่อนค่ะพี่พลอยนั่งลงค่ะนั่งลงค่ะพี่พลอย อึ๊บ เออมานั่งมานั่งอึ๊บ โอ้ยมันมาแต่ไหนใดมา เออคุณได้แต่ไหนใดมา ฮึบ อ่ะ ชิบ ชิบ
นั่งบอก
อย่าล้มนะมาพี่เพชรนะนั่ง พี่เพชรนั่งใหม่อึ๊บ อึ๊บ คุณได้แต่ใดมา
อุ้ยนั่งเหมือนกันโอเค
เอ๊ นี่ไง อ่ามาอ่ะนั่งเหมือนกันเหมือนแม่ก็นั่งแม่ก็นั่งเห็นไหมเอ๊ะอยู่เลยนะอ่ะ
อยู่อยู่
เอาพนมมือขึ้นอ่ะ
เอาพนมมือขึ
เออ้
น
เออโอ้ยอย่าเพิ่งกราบ อ่ะเอาพนมมืออ่ะอ่ะอ่ะ อานาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
อะไร
เอากราบเอากราบก่อนกราบหนูกราบลงกราบ หนูกราบลงเอาทำ เอา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
ธัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบ กราบ โอ้ย มันเป็นยังไงเอาอีแม่คือว่าตัว แม่คือว่าตัว
สวากขาโต
แม่คือว่าตัว
ภะคะวะตา
อีกก็มันก็ใส่หัวไว้กัน
ธัมโม ธัมมังนะมัสสา
โอมีกิราบ
ม
บ่มีหรอก
สุปฏิปัน
ผู้นั้นน่ะคนนั้นกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังกาบ
สังฆังนะมามิ
นามา มิ
เอ
กราบ
อ
โอ้โอ้โอ้ยเอาจะได้ หัวคอย ฮะฮะเอาไหมไหมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ครับ เก่งเก่งเก่ง ไปละ
มันเดี๋ยวได้สินั่ง
เอา นะ
เราเก็บมาดัง
เอ้า
เดี๋ยวจังได เดี๋ยวจังไดตื่นแต่เช้าป่านนี้
หกโมง
พอเมื่อวานเห็นนอนหกโมงเนาะ
อืม
นอนหก
ไปนอนมาเด้อ
แม่ไปนอนแล้วแม่ไปนอนแล้วแม่หัวจะมาทำงานทำงานหัวจะมา อืมเอามา เอา กำลังจะหมดแล้ว
มามีป๊อก
เดี๋ยว เดี๋ยวใส่ซุ้มเศษมัน
พูดไปแล้วเปิดกล้อง
เน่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  เปิดกูสมบัติยาย อย่านะ อย่านะ
Baby shark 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 Mommy shark Baby shark
ทำ
Daddy shark
ทำ จ้า เอาเหยียบขากัน โอ้ยมีเฮงมีตาตามีเฮงบอกเลยเอ๊ คนนี้นอนนะนอนนอนยายเหยียบขาให้ นอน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  โอ้ยเหยียบขาเหยียบขาเลยเหยียบขาเลย มาเหยียบมาเหยียบมาเลยมามาเหยียบ เหยียบมาเหยียบเหยียบ ฮึบ ฮึบอ่าเรียบร้อย กลัวเลยเรียบร้อย เอาเปลี่ยนกันเหยียบอ่ะมาให้มาให้มาเหยียบ เหยียบเหยียบเอ้ยเหยียบเฮ้ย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  อ่า เองเหยียบให้แม่มาดิเหยียบให้แม่นั่น
นี่บาดเหยียบขนาด
เหยียบให้แม่ไปเหยียบให้แม่เลยไปเหยียบให้แม่เลยนะ
เป็นตะเปียนส่งวะ
ช่วงก็ได้
เมื่อคืนคือพอดีอยู่ว่าเรื่องเขากับโป๊กดิเมื่อวานนี่กินอิ่ม กินอิ่มมามันหมูเหลี่ยม
โอ
โอ้ยอ้ยากโอ้ยมีแห้งเออเออเออ
ย โอ้
อ่ะเหยียบเหยียบเอานวดนวดนี่นี่นี่แม่พาทำนี่เอานั่งลงหนึ่ง เออ เอออ่ะพี่พี่พลอย เออพี่พลอยทำทางนี้นี่ ลง อย่าขี้โกงอย่าขี้โกงอย่าขี้โกงนั่งลงเอานวด อืม นี่
อนวดแขนให้หน่อย
อืม นี่ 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 เออนั่นเห็นไหมนวดล่ะอืม
มือหน่อย
เออ เออเอานวดสินวดสินวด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 เนี่ยนวดนวด
ตดออกซะ
โอ้โอ้หัวต่ำต่ำโอ้ เอาปอก ว่าง หาย ว่างหาย
หืม หืม